ปิดดีลสโมสรดังไทยลีกบรรจุข้อตกลงคาวาซากิฟรอนทาเล่เรียบร้อยดึงชนาธิปสงกระสินกลับไทยด้วยค่าตัวแพงสุดนักบอลไทยจากที่ก่อนหน้านี้มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี โพสต์ชวนลุ้นจับตาอนาคต เจ้าเจชนาธิปสงกระสินนักฟุตบอลคนดังซึ่งมาดามแป้งโพสต์ว่าเจชนาธิปถึงไทยเช้าวันที่ วันที่ สิบสอง มิถุนายน หกสิบหก แฟนบอลลุ้นเช็คอินคลองเตยหรือคลองสามก่อน ทั้งนี้จากศึกเจลีกญี่ปุ่นวันอาทิตย์ที่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หกสิบหก ชนาธิปสงกระสินไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองให้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่เปิดบ้านเฉือนซันเฟรเซ่ฮิโรชิมา หนึ่งถึงศูนย์ ตอกย้ำกระแสข่าว ย้ายกลับมาค้าแข้งในประเทศไทยซึ่งณเวลานี้สองสโมสรยักษ์ใหญ่ไทยลีกคือการท่าเรือ เอฟ ซี และ บี จี ปทุมยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเตรียมปิดดีลเจชนาธิปเสริมแกร่ง ล่าสุดมีรายงานว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวชนาธิปสงกระสินมาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านบาท สำหรับชนาธิปตัดสินใจย้ายกลับมาค้าแข้งในไทยลีกอีกครั้งหลังจากที่ไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในฤดูกาลนี้เท่าไหร่นักหลังจากที่ย้ายจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรเพื่อมาลุ้นแชมป์กับฟรอนทาเล่อย่างไรก็ตามยังมีรายงานว่าทั้งสองสโมสรได้เจรจากันลงตัวเรียบร้อยแล้ว และตัวนักเตะเดินทางมาเปิดตัวในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ในส่วนของค่าเหนื่อยเดอะแรบบิทน่าจะให้เมสซีเจสูงถึง สอง ล้านบาทต่อเดือนและมากที่สุดในรายของนักเตะไทยที่ได้รับเลยทีเดียว